พี่น้องจำได้ไหมครับว่าพรรคก้าวไกลเวลาพูดถึงเรื่องมาตรา112เขาจะพูดอยู่ประมาณ2เรื่องเขามองว่ามันเป็นการเอากฎหมายไปกลั่นแกล้งทางการเมืองนี่คือประเด็นที่1ซึ่งผมก็พูดอยู่หลายรอบแล้วว่าตั้งแต่ปี63มาคุณลองชี้ให้เห็นซิว่ามีคดีไหนบ้างที่ถูกมาตรา112ไปรังแกไปกลั่นแกล้งคุณแน่จริงคุณชี้มาเลยว่าคดีไหนใครที่ถูกดำเนินคดีและถูกเอา112ไปกลั่นแกล้งรังแกผมเห็นมีแต่คนในเครือข่ายที่ไปยืนตะโกนให้ร้ายด่าใช้คำพูดที่ไม่สุภาพไปเผางั้นการที่คุณบอกว่า112ที่คุณจะต้องแก้ไขเพราะ112เป็นกฎหมายที่ถูกเอาไปกลั่นแกล้งรังแกคนอื่นคุณลองชี้มาให้เห็นและประเด็นที่2ที่คุณชอบพูดนะในการที่จะแก้ไขมาตรา112หรือยกเลิก112คุณชอบพูดว่าเป็นกฎหมายจำกัดสิทธิเสรีภาพประโยคนี้เป็นประโยคที่แม้แต่ฝรั่งต่างชาติสื่อต่างชาติชอบมาพูดอยู่เรื่อยว่ามาตรา112ไปจำกัดสิทธิเสรีภาพผมมองว่าเมืองไทยสิทธิเสรีภาพมีเยอะมากแต่เขาไม่ได้ให้สิทธิเสรีภาพให้พวกคุณไปด่าไปให้ร้ายไปเผาไปจาบจ้วงไปล้อเลียนแบบในสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็พวกเราก็ต้องเห็นนะครับว่าในช่วงหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาแม้แต่นายพิธาเองเขาพูดถึงว่าเขาจะต้องแก้ไขมาตรา112แม้แต่ในช่วงเหตุการณ์ที่ถ้าพี่น้องจำได้เยาวชนที่ชื่อตะวันชื่อแบมไปให้คนของพรรคก้าวไกลติดสติ๊กเกอร์บนเวทีปราศรัยก็ยังไปติดสติ๊กเกอร์คำว่ายกเลิก